สำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าห่วน ลงพื้นที่พ่อประยงโยธี บ้านแข หมู่เจ็ด เพื่อวัดค่า BM ตอนนี้มาแปลงที่สองของนายพลทิชัย โลหะพรหม บ้านแข หมู่เจ็ด ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร
มาเถิดนะพ่อมามาเที่ยวพนาพื้นกว้าง ชมดินแดนสรรสร้างจากภูวัง
ลงพื้นที่ที่สาม พื้นที่พ่อเกียงศักดิ์ พันเพียร หมู่สี่ บ้านโพนเมือง ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร
ธรรมชาติหลากหลายคนน้ำใจปันแบ่ง ไม่แก่งแย่ง
แปลงที่สี่แปลงของนางอรวรรณ
แข่งขัน
ทองแสง บ้านฟ้าห่วน
พันห่วงใยกันดังเป็นแม
ตำบลฟ้าห่วน อำเภอค้อวัง จังห่วัดยโสธร
เดี ยว
สวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับ
คือหนูมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับค่า BM กับการเฮ็ดงานน่ะวัดพื้นที่แหมค่ะ อยากให้หัวหน้าช่วยอธิบายเรื่องค่า BM ให้กับพวกหนูได้รับรู้แหน่ค่ะ
อ๋อ คือการกำหนดจุด BM เนาะเป็นเอ่อหลักในทางการก่อสร้าง คือเราสิได้กำหนดว่า ระดับเราสิได้รู้ระดับตอนเขาขุด ว่าเขาขุด จำนวนหรือปริมาตรคิวดิน หรือว่าระดับ ความลึกความกว้างหรือว่าความ สูงหรือว่าขนาดของอั่นบ่อนะฮะ เพราะว่าเราจะอ่าเป็นจุดในการตรวจสอบ เวลาเราตรวจสอบเราก็สิตรวจสอบได้ ว่าเราขุดจากระดับ พื้นดินเดิมมันเท่าใด อ่าความลึกมันสิเท่าใดประมาณคิวดินมันสิเท่าใดนะคือจุจุดนี้คือเป็นจุดไอ้ อ้างอิงในการเอ่อที่เราไอ้ตรวจสอบงานในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า BM คือเป็น ส่ำว่า ถ้าเขาขุดแล้วนี่เราสิบ่รู้เลย ถ้าเราบ่มี BM เราสิบ่สามารถระบุได้ว่าเขาขุดถูกต้องได้
วรรณพร อินพิมพ์นะคะ อำเภอค้อวังก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ